ฮัลโหลพลอย ทำไมทำกับเราแบบนี้ เราทำอะไรผิด มีอะไรคุยกันก่อนสิ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็บอกเลิกกันแบบนี้ ไม้ตัดพ้อแฟนสาวที่คบกันมานาน5 ปี แต่อยู่ๆเธอก็ขอตัดความสัมพันธ์แบบไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่ต้องถามหาเหตุผลกับพลอยหรอกพลอยก็ไม่รู้จะบอกยังไง แค่รู้สึกว่าเราไม่ใช่แค่นั้นเอง ขอร้องเถอะอย่าโทรมาอีก พลอยพูดแค่นั้นก็วางสายไป ไม้พยายามติดต่อกลับไปหลายครั้งแต่ก็ไม่เป็นผลปลายสายไม่สามารถติดต่อได้ แค่นี้เหรอวะแค่นี้เองเหรอกับเวลาหลายปีที่คบกันง่ายๆแบบนี้เนี่ยนะ ไม้นั่งร้องไห้น้ำตาไหลนองหน้า นึกถึงแต่เรื่องเก่าๆยิ่งนึกก็ยิ่งทำให้ภายในหัวใจปวดร้าวจนแทบบ้า จากนั่งก็เปลี่ยนเป็นนอนและยังคงร้องไห้อยู่อย่างนั้นจนหลับไป เสียงโทรศัพท์ปลุกให้ไม้งัวเงียลุกขึ้นนั่ง ฮัลโหล ไม้รับสายด้วยอาการมึนงง มึงอยู่ไหนวะ ทำไมสายป่านนี้แล้วยังไม่มาทำงาน แล้วไงเสียงเป็นแบบนี้วะ ยังไม่ตื่นเหรอ เหลวไหลนะมึงเนี่ย เมื่อคืนเมาหนักหรือไง งานการไม่ทำแล้วใช่ไหม เสียงปลายสายยิงคำถามรัวเป็นชุดราวกับปืนกล แถมด่าต่อท้ายแบบไม่คิดจะฟังคำตอบ พลอย พลอยทิ้งกูแล้วว่ะกูไม่อยากทำอะไรเลยตอนนี้ ไม้ตอบกลับไปสายได้เพียงเท่านั้นก็ปล่อยโหดังลั่นจนปลายสายถึงกับผัว อ้าว อะ เอองั้นเดี๋ยวกูไปบอกหัวหน้าให้ว่ามึงไม่สบายขอลาป่วย ตอนเที่ยงเดี๋ยวกูแวะเข้าไปหาแล้วกันมึงอย่าคิดสั้นล่ะแค่นี้นะ ทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบอีกครั้งไม้ยังคงนั่งท่าเดิมไม่ขยับไปไหนในหัวคิดวกวนแต่เรื่องแฟนสาวและคำถามว่าทำไม ทำไมอยู่แบบนั้นสุดท้ายก็นั่งกอดเข่าสะอื้นตัวโยนอีกครั้ง ประมาณเที่ยงกว่าๆฝ้ายเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เด็กของไม้ก็เดินทางมาถึงห้องพร้อมหอบหิ้วอาหารมาเต็มสองมือ โอ้โห เพื่อนกู ไงสภาพมึงดูแย่แบบนี้วะ นี่ถ้ามีปืนกูยิงแสกหน้ามึงทันทีเลยนะนั่นนึกว่าซอมบี้ ฝ้ายพูดขึ้นเมื่อเห็นสภาพเพื่อนรักที่ในเวลานี้ไม่เหลือเค้าความเป็นหนุ่มออฟฟิศที่แสน smart ผมที่เคยหวีเรียบร้อยยุ่งเหยิงเป็นรังนก ปากซีดริมฝีปากแห้งลอกเป็นแผ่น ตาคล้ำบวมเป่งมีน้ำตาคลอใบหน้ามีแต่คราบน้ำตาและความทุกข์ เอางี้ก่อนอื่นมึงลุกไปอาบน้ำอาบท่าแล้วมากินข้าวก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากัน ฝ้ายบอกไม้พลางเดินเข้าไปในครัวจัดแจงเอาอาหารที่นำมาจัดใส่จาน วันนี้กูลาครึ่งวันแกจะมาอยู่เป็นเพื่อนมึงนี่แหละ กูไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นไม่อยากกินอะไรทั้งนั้น กูอยากตาย โอ๊ย ไม้พร่ำเพ้อยังไม่ทันจบหัวก็สะบัดด้วยแรงฝ่ามือที่ลงกลางหัวอย่างหนักหน่วง ไอ้นี่กูบอกให้ไปอาบน้ำแล้วมากินข้าวอย่างอื่นค่อยว่ากันเดี๋ยวปัด ฝ้ายบอกไม้หลังจากตบกลางกระบาลไปหนึ่งทีพร้อมกับเงื้อมือขึ้นหมายจะซ้ำอีกรอบ ทำเชี่ยวอะไรเนี่ยกูเศร้าอยู่นะโว้ยมือผู้หญิงหรือเปล่าวะหนักอย่างกับอุ้งตีนหมี ไม้โอดครวญพลางเอามือลูบหัว มึงเศร้าแต่กูหิวไปอาบน้ำซะให้ไวก่อนที่กูจะฟิวขาด ฝ้ายตีหน้านิ่งแล้วบอกไม้ด้วยเสียงเรียบแต่เฉียบขาด ผ่านไปกว่าครึ่งชั่วโมงไม้ก็กลับออกมาในสภาพที่ดูดีขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย มามากินข้าวก่อนแล้วค่อยคุยกัน ฝ้ายพูดพลางเลื่อนจานอาหารไปตรงหน้าไม้ กูไม่อยากกินกูกินไม่ลง เออกินก็ได้วะ ไม้พูดไม่ทันจบประโยคก็ต้องสะดุ้งและยอมกินอาหารตรงหน้าอย่างฝืนทน เพราะสายตาเพื่อนสนิทที่แลมานั้นแฝงความมาดร้ายอย่างที่สุดหากขัดคำสั่งแม่คุณคงประเคนฝ่ามือยมทูตใส่หัวเขาอีกอย่างไม่ต้องสงสัย ดีมากทนทนกินไปเหอะไม่อยากก็ต้องกิน ฝ้ายพูดพลางตักอาหารของตัวเองใส่ปากบาง เมื่อจัดการอาหารเรียบร้อยทั้งคู่ก็ย้ายไปนั่งที่โซฟา หลังจากเงียบไปสักพักฝ้ายก็เอ่ยขึ้น แล้วแบบนี้มึงจะเอายังไงต่อ กูก็ยังไม่รู้เลย ตอนนี้กูทั้งมึนทั้งไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น ไม้ตอบเพื่อนสาว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นทำให้ทั้งสองชะงัก ไม้มองดูชื่อผู้โทรเข้าก็น้ำตาคลออีกครั้ง ครับแม่ ไม้รับโทรศัพท์พยายามทำเสียงให้ปกติลูกออกไปคุยตรงระเบียงฝ้ายได้แต่มองตามด้วยความเป็นห่วง ประมาณ10 นาทีไม้กลับเข้ามานั่งที่โซฟาข้างๆฝ้ายพร้อมเอื้อนเอ่ยประโยคที่พอเพื่อนสาวได้ยินถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก กูจะบวช ไม้พูดด้วยใบหน้านิ่งแต่สายตายังคงเต็มไปด้วยความเศร้า เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ อะไรกูชักตามไม่ทัน เมื่อเช้ามึงบอกว่าอกหักอยากตายพอตอนเที่ยงก็ยังบอกอยากตาย ล่าสุดเมื่อกี้มึงบอกยังคิดไม่ออกพอคุยกับแม่แป๊บเดียวกลับเข้ามาบอกกูว่าจะบวชยังไงเนี่ย ไฟละล่ำละลักถามเพื่อนหนุ่มออกไป เออนะพรุ่งนี้กูจะเข้าไปแจ้งหัวหน้า มึงด้วยนะ ไม้พูดพร้อมใช้ตามองเพื่อนสาว เอาไรกูจะลาทำไมกูไม่ได้บวช กูเป็นสตรีนะสตรี ไฟแหวใส่ไม้เมื่อได้ยินไม้เอ่ยปากว่าตนก็ต้องลาด้วย บ้าแล้ว ที่ให้ลาเพราะมึงต้องไปช่วยงานบวชกู และอีกอย่างมึงต้องไปถือหมอนให้กูด้วยแม่กูบอกมาเดี๋ยวแม่กูโทรหามึงเองแหละ พูดจบโทรศัพท์ไฟก็สั่นดังเอือดเอิด เมื่อดูว่าใครโทรเข้ามาเพื่อนสาวก็พร้อมคืน โห อย่างกับนัดกันไว้บอกปุ๊บโทรปั๊บบอกปั๊บโทรปุ๊บบอกปุ๊บปุ๊บโทรปั๊บปั๊บเฮ้ย ไฟบ่นเสร็จก็กดรับสาย ค่ะคุณป้า ค่ะว่างคุยค่ะ ค่ะ ค่ะอะไรนะคะ เปล่าค่ะเปล่าค่ะสะดวกค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ฝ้ายวางโทรศัพท์พร้อมทำหน้าเหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่าง ด้วยความที่สนิทกันตั้งแต่เด็กฝ้ายจึงไม่อาจปฏิเสธคำของอีกฝ่ายได้ซ้ำอีกฝ่ายยังเป็นหญิงที่เธอเคารพเสมือนแม่อีกคนด้วย3 วันต่อมา หลังจากทำเรื่องราวกับทางต้นสังกัดเรียบร้อยทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งถือว่าเป็นบ้านเกิดของคนทั้งสอง ขณะนั้นเวลาประมาณ 2:30 บริเวณสถานีรถไฟจึงไม่ค่อยมีคนเท่าใดนักทั้งคู่จึงนั่งรอที่สถานีรถไฟประมาณครึ่งชั่วโมง รถกระบะกลางเก่ากลางใหม่ก็แล่นเข้ามาจอดบริเวณด้านหน้าสถานี ไม้เห็นก็จำได้ทันทีสะกิดบอกไฟแล้วลูกเดินเข้าไปหาชายแก่ที่กำลังก้าวลงจากรถ ลุงทองสวัสดีครับ ไม้เอ่ยทักพร้อมยกมือขึ้นสวัสดีตามมารยาท สวัสดีค่ะลุงทอง ไฟเองก็ปฏิบัติเช่นเดียวกัน เออ ไหว้พระเถอะลูก มาถึงกันนานแล้วเหรอ ขอโทษที รถมันเก่าไปหน่อยเลยวิ่งเร็วไม่ได้ ชายแก่รับไหว้พร้อมขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่ โธ่ลุงทองคะ 2:00แบบนี้จะให้หนูไปไหว้พระที่ไหนกันคะ ถ้าจะให้ไหว้คงต้องรอ6 โมงเช้านู่นแหละค่ะ ฝ้ายพูดหยอกลุงทองอย่างทะเล้น ไอ้เด็กคนนี้นี่ เดี๋ยวจับตีก้นซะเลย แหมพอโตเป็นสาวเข้าหน่อยห่างก้านมะยมทำเป็นทะลึ่งหน้าเรา ลุงทองเอทโรใส่ฝ้ายดังลั่นแต่ไม่ใช่เพราะโกรธเคืองแต่อย่างใดหากแต่เป็นไปด้วยความเอ็นดู พูดจาทักทายกันพอหอมปากหอมคอ คนทั้งสามก็พากันขึ้นรถเพื่อออกเดินทางไปยังที่หมายนั่นคือ บ้านของไม้นั่นเอง เวลาเกือบๆ 6 โมงเช้าทั้งหมดก็ถึงทางเข้าหมู่บ้าน แสงอรุโณทัยค่อยๆฉาบขอบฟ้าทีละนิด เบื้องล่างเป็นภาพทุ่งนาตัดกับหมอกยามเช้าทั้งสองข้างทาง เป็นภาพที่ว่ามนุษย์ผู้ที่แบกรับความทุกข์ระทมไปมากเพียงใดก็สามารถปลดเปลื้องความทุกข์นั้นออกจากใจได้ชั่วระยะเวลาหนึ่ง แม้กระทั่งหมายชายหนุ่มที่เมื่อไม่กี่วันที่แล้วยังบ่นว่าอยากตายอยู่ก็ตาม สายของวันนั้น ป้าและไหมแม่ของไม้ก็พาลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเข้าไปหาเจ้าอาวาสเพื่อเรียนให้ท่านทราบจุดประสงค์ที่ต้องการ เจ้าอาวาสมองดูไม้อย่างพินิจพิเคราะห์อยู่ครู่หนึ่งจึงเอ่ยกับไม้ด้วยเสียงอันเปี่ยมชเมตตา บวชหนีรักละสิ <laughs> ท่านเอ่ยด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแต่กลับทำให้ไม้หน้าเจื่อนลง แล้วคิดว่าจะบวชกี่วันกันล่ะ ท่านถามต่อ คือ ผมว่าจะบวชสัก9 วัน ไม้พนมมือขึ้นแล้วเอ่ยต่อไปแต่ยังไม่ทันจบประโยคท่านเจ้าวาดก็พูดสวนขึ้นมาทันควัน บางคนก็บวช7 วัน บางคนก็บวช9 วันคิดแค่ว่าบวชให้พ่อแม่แค่นั้นก็พอแล้วแค่นั้นท่านก็ได้กอดชายผ้าเหลืองแล้ว แต่ไม่เคยคิดว่าบวชแล้วตนเองได้อะไร หากบวชเพียงเวลาสั้นๆบางคนยังครองผ้าเหลืองไม่เป็นด้วยซ้ำ ไม่ต้องไปถามถึงบทสวดมนต์ต่างๆเลยว่าสวดได้ไหม เจ้าวาดเอ่ยพลางรินน้ำชาในกา ไม้นิ่งไปสักครู่ท่านก็เอ่ยต่อ เอาอย่างนี้ไหมล่ะ บวชไปก่อนลองอยู่ในผ้าเหลืองไป ดูซิว่าผ้าเหลืองจะช่วยกำจัดความทุกข์ที่โยมยึดอยู่ได้ไหม เวลาน่าช่วยบรรเทาได้ทุกอย่างนั่นแหละแต่อยู่ที่เราจะใช้เวลานั้นเพื่ออะไร หากใช้เวลานั้นหมดไปกับความคิดถึงแต่อดีต จวบจนวันสุดท้ายของชีวิตก็ไม่อาจตัดความทุกข์นั้นพ้นหรอกนะ ลองกลับไปคิดดูอีกทีพรุ่งนี้ค่อยกลับมาหาอาตมาใหม่ เรื่องจะบวชนั้นอาตมาไม่ห้ามหรอกนะบวชกี่วันก็ถือว่าบวชทั้งนั้น แต่ที่ให้กลับไปคิด คือบวชแล้วโยมได้อะไรจากการบวชนั้น หลังจากกราบลาเจ้าอาวาสแล้วทั้งป้าและไหมและหมายก็เดินทางกลับบ้านซึ่งอยู่ไม่ห่างจากวัดเท่าใดนัก เมื่อถึงบ้านก็พบกับไฟมานั่งรออยู่ก่อนแล้ว หมายยิ้มให้แล้วเดินขึ้นบ้านไปโดยไม่พูดอะไร เป็นไงบ้างคะคุณป้า ป้าเอ่ยปากถามป้าละไม ท่านให้เจ้าตัวเขากลับมาคิดดูอีกคืนหนึ่งว่าจะบวชกี่วัน ว่าแต่ เรื่องไอ้หนูกับแฟนมันนี่ยังไงเล่าให้ป้าฟังหน่อย ไอ้หนูคือชื่อที่ป้าละไมใช้เรียกหมาย คือ ที่จริงพลอยเขาก็รักไม้มากนะคะแต่มีความจำเป็นบางอย่างพลอยเขาเลยต้องทำแบบนี้ ฝ้ายเล่าเรื่องทุกอย่างให้ป้าละไมฟังโดยไม่ปิดบังรู้ดีถึงสาเหตุที่พลอยบอกเลิกไม้และฝ้ายก็ไม่สามารถบอกไม้ได้เช่นกัน โธ่หนูพลอย เมื่อรับรู้เรื่องทั้งหมดป้าละไมได้แต่ถอนใจแล้วรำพึงกับตนเอง ทางด้านไม้ได้แต่นั่งอยู่ในห้องเงียบๆในหัวคิดวนเวียนถึงคำพูดของเจ้าอาวาสกับเหตุการณ์ที่ตนเองถูกบอกเลิกสลับกันไปมา นั่งคิดวนเวียนอยู่แบบนั้นจนเวลาล่วงเลยมาถึงตอนเย็นโดยไม่รู้ตัว ไอ้หนู ไอ้หนูลูกไปกินข้าวได้แล้วลูกแม่ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเย็นซะก่อนลูกมา เสียงป้าละไมร้องเรียกไม้ให้มากินข้าวเย็น ผมไม่ ไม้ตั้งใจจะปฏิเสธผู้เป็นแม่แต่กลับหวนคิดถึงคำพูดของไฟที่บอกเขาตอนนั่งรถไฟมาด้วยกัน ไม้ ตอนนี้มึง จะทำตัวโศกเศร้าเคล้าน้ำตาแค่ไหนก็ได้ก็ไม่ว่ากูเข้าใจมึง แต่ถ้ามึงถึงบ้านแล้วจะแสดงอาการแบบนี้ให้ป้าละไมแกเห็นแกจะไม่สบายใจเอา ยังไงก็คิดถึงแม่มึงเอาไว้หน่อย กูขอแค่นี้มึงให้กูได้ไหม คำพูดนั้นทำให้ไม้เปลี่ยนใจ ครับแม่เดี๋ยวผมลงไปครับ เมื่อเดินลงมาข้างล่างไม้ต้องแปลกใจเมื่อเห็นว่ามีกับข้าวหลายอย่างอยู่บนโต๊ะ แต่ที่แปลกใจกว่าคือ มีจานข้าววางอยู่3ชุด อ้าวใครมากินข้าวกับเราหรือครับแม่ลุงทองเหรอ ไม้เอ่ยถามพร้อมกับเลื่อนเก้าอี้เพื่อนั่งลง ไม่ใช่ลุงทอง ลุงฝ้ายเองหลานรัก เสียงตอบเจ้าเจ้าแกมยียวนทำให้ไม้ต้องหันไปทางต้นเสียงอย่างแปลกใจ อ้าวไงมากินข้าวบ้านกูอ่ะที่บ้านมึงไม่มีข้าวกินว่างั้น โอ้ยแม่ตีผมทำไมเนี่ย ไม้ตั้งคำถามได้แค่นั้นก็โดนทัพพีเขกหัว จนต้องเอามือลูบหัวปล่อยๆเพราะความเจ็บ เอ๊ะไอ้หนูนี่ แม่สอนตั้งกี่ครั้งแล้วว่าให้พูดจากับเพื่อนให้ดีๆหน่อย หนูฝ้ายนะเขาเป็นผู้หญิงนะ เรานี่เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะไอ้หนูเดี๋ยวเหอะ <laughs> ฝ้ายล้อเพื่อนสนิทอย่างสนุกสนานแต่แล้ว คุณป้าฝ้ายเองก็โดนทัพพีสลบลิงเช่นกัน ทั้งสองคนนี้นี่จริงๆเลย มามากินข้าวกินข้าวเดี๋ยวจะเย็นสักก่อน ป้าแล้วใหม่พูด พร้อมตักข้าวให้คนทั้งสอง ค่ำคืนที่บ้านของไม้มีเสียงพูดคุยกันเฮฮาเป็นภาพที่ไม่ได้เกิดขึ้นมานานหลายปีตั้งแต่ไม้และฝ้ายเรียนจบ